คำถามต่อไปที่พี่น้องประชาชนคงอยากจะทราบว่า กลุ่มนะกูติดยังวะมึงว่ากูติดยังวะคือใครที่เป็นคนที่ควรที่จะตรวจหรือว่าไม่ควรที่จะตรวจยังไงฮะตรงตรงนี้แล้วคือเราจะแยกได้ไงว่ากลุ่มไหนเป็นกลุ่มสีแดงมีความเสี่ยงมากความเสี่ยงปานกลางแล้วก็มีความเสี่ยงน้อยที่ควรที่จะไปตรวจเก่งช่วย ไขข้อข้องใจตรงนี้สักเล็กน้อยได้ไหมครับ
เอาถ้าเอาสั้นๆก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็อ้างอิงจากทางกรมควบคุมโรคนะครับ ก็เขาจะแบ่งออกมาเป็นทั้งหมดสามวงนะครับก็คือวงแรกคือวงที่ใกล้ชิดที่สุด
อ๋อครับสามวง
แล้วก็เป็นวงที่ห่างออกมาหน่อย
ครับ
แต่แล้วก็เป็นวงสุดท้ายที่ห่างออกมาไกลสุด
ครับ
นะครับ วงแรกเนี่ยคือมันเป็นวงที่ไปติดกับ ไปคอนแทค คือไปสัมผัสกับคนที่ติดเชื้อ
ครับ ครับก็คือพี่เลยเพราะว่าพี่อยู่กับพ่อเพื่อนพี่พิมพ์เลย
เพราะฉะนั้นอย่างของพี่ทิมเนี่ยใช่
อ่า
การสัมผัสกับคนที่ติดเชื้อเนี่ยนะครับ เราต้องมันก็มีอธิบายเพิ่มเติมนะ
ครับ
ผมก็มันไม่ใช่ว่าเอ้ยโอ้โหมันจะติดกันแบบเดินผ่านกันที่ห้างแล้วมันจะติดแบบนั้นก็คงไม่ใช่นะครับ
อ๋อ อืม อืม
ก็คือว่ามีการพูดคุยกัน มีการปฏิสัมพันธ์กันในระยะประมาณหนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็มีการปฏิสัมพันธ์พูดคุยกันเนี่ย
อืม
ตั้งแต่ห้านาทีขึ้นไป นะครับ หรือว่ามีการไอจามรดหน้ากัน
อ๋อ
อันนี้อาจจะไม่ต้องถึงห้านาทีนะครับ ไอโป๊ะเข้ามาเนี่ยก็ถือว่าเอาแล้ว
อืม
แบบนี้
อืม
นะครับ คนที่สัมถ้าสมมุติว่าเราไปแบบนี้มีปฏิสัมพันธ์แบบนี้กับคนที่เขาเป็น confirm case แล้วเป็นเคสที่ติดแน่ๆอันเนี้ยเราต้องไปตรวจนะครับแต่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่
ครับ
สัมผัสกับไอ้คนกลุ่มแรกเมื่อกี้นะครับ
อืม
วงที่สองเนี่ยสัมผัสกับวงแรก พวกนี้ถือว่ามีความเสี่ยงค่อนข้างน้อยนะครับ
อืม
คือความเสี่ยงต่ำ
อืม
พวกนี้ก็ให้กักตัวก่อนนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ สิบสี่ วันก็ได้นะครับ หรือว่าจะรอดูคนแรกนะครับ
อืม
คือคนแรกเนี่ยยังไงก็ต้องไปตรวจนะครับ ถ้าตรวจแล้วบวกเนี่ยก็เข้าตามลาย แต่ถ้าตรวจแล้วลบเนี่ยก็ให้กักตัวอยู่บ้าน
อืม
สิบสี่ วัน
อืม
นะครับ
โอเค
ส่วนวงสุดท้ายเนี่ยก็คือคนที่สัมผัสกับวงที่สอง กลุ่มนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องกักไม่จำเป็นต้องกักตัวนะครับแต่ปัญหาคือตอนนี้ครับพี่ทีมก็คือว่า
อืม อืม
มันคือไอ้คำที่บอกว่ากูติดยังวะนี่แหละ เพราะตอนนี้ทุกคน panic ไปหมด พอทุกคน panic ไปหมดปุ๊บเนี่ยแล้ววงสุดท้าย
ใช่ เพราะไม่มีการศึกษา อืม
พอวงสุดท้ายเนี่ยที่มันอยู่ห่างนะครับ หรือว่าแม้แต่วงที่สองเองเนี่ยที่สามารถจะแบบกักตัวดูอาการก่อนได้ ถ้าทุกคนก็คือไปตรวจกันหมด
อืม
นะครับ ซึ่งมันก็ทำให้มัน ใช้ทรัพยากรของทางภาครัฐหรือของทางภาคเอกชนเนี่ยไปค่อนข้างเยอะจริงๆนะครับ
อืม คำถามต่อมาจากอันนี้เมื่อเมื่อเราสามารถแยกออกมาได้ว่าเป็นวงสีแดงอย่างที่วงสีเหลืองแล้วก็วงสีเขียวคราวนี้คนที่เป็นวงสีแดงที่เขาต้องไปตรวจตอนนี้เขาต้องไปตรวจที่ไหนแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ฟรีหรือเปล่าของพี่ก็อย่างที่บอกว่าโอ้พอรู้ตัวว่าเป็นวงสีแดงกว่าจะหาที่ตรวจได้ก็ยากลำบากอันนี้ก็น่าจะเป็นความยากลำบากที่อยู่ในใจของพี่น้องประชาชนเหมือนกันตรงนี้นี่ไก่พอจะแนะนำได้ไหมครับ
คืออย่างนี้ครับคือ
เห็นว่าเห็นว่าประสานช่วยประชาชนไปหลายคนแล้ว
คือสัปดาห์ที่ผ่านมานี่คือทำแต่เรื่องนี้เลยนะครับ
รอ
จริงๆแล้วทางภาครัฐเนี่ยนะครับทางอ่าอย่างผมอ้างอิงทางกรมควบคุมโรคแล้วกันแล้วก็ทางสปสชนะครับซึ่งก็เขาก็บอกว่าเราเนี่ยสามารถที่จะไปตรวจที่ไหนก็ได้นะครับทั้งทางโรงพยาบาลรัฐหรือโรงพยาบาลเอกชนก็ได้ที่ไหนก็ได้ตรวจฟรีหมดและต้องรักษาฟรีด้วยนะครับแต่ปัญหาก็คืออย่างนี้ครับ
ครับ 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 ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอันนี้คือคุยกับทางกลุ่มโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเขาสะท้อนปัญหาเพราะว่ามันสัปดาห์ที่แล้วมันเกิดเรื่องนี้พี่ทิมจะแม่ได้ไหมฮะว่ากลุ่มโรงพยาบาลเอกชนน่ะพร้อมใจกันออกมาประกาศว่าฉันไม่รับตรวจแล้วนะ
อืม ครับ นั่นไงพี่ไงก็พี่
ว่า อ่าเออเออใช่ใช่ช่วงช่วงที่พี่ทิมโดนพอดีนะครับเพราะว่า
<laughs> ไม่พี่โดน ใช่
พอตรวจเสร็จปุ๊บเนี่ยภาครัฐบังคับว่าถ้าตรวจที่นี่ก็ต้องแอดมิทที่นี่
อืม อืม อืม
นึกออกไหมฮะทีนี้เนี่ยสมมติเขามีเตียงอยู่ร้อยเตียงสมมตินะครับแล้วอยู่ๆมีคนมา
ใช่ ครับ
positive สักสี่ห้าสิบคนอย่างเงี้ยมันก็แทบจะเต็มแล้วแต่ว่าเขาจำเป็นที่จะต้องสำรองเตียงไว้สำหรับโรคอื่นๆเช่นโรคมะเร็งหรือว่า
ครับ อืม
คนไข้ฉุกเฉินอะไรต่างๆไม่งั้นระบบสาธารณสุขเนี่ยมันจะล่มสลาย
อืม
นะครับ พอมันเกิดอย่างนี้ขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นจากที่ว่าในการระบาดระลอกแรกกับการระบาดระลอกสองนะครับขอใช้คำว่าระลอกสองไปเลยแล้วกันที่เขาใช้คำว่าระลอกใหม่ไม่ยอมใช้ระลอกสองเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
การระบาดระลอกแรกกับระลอกสองเนี่ยทางโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเขาก็ช่วย
อืม
support ช่วยอุ้มรัฐเนี่ยมาพอสมควรแล้วนะครับรัฐก็บอกว่าไปตรวจเลยไปรักษาเลยเดี๋ยวจะ
อืม อืม
อ่าเป็นฟรีแต่ว่าโรงพยาบาลเอกชนก็คือต้องจ่ายไปก่อนนึกออกไหมฮะ
อืมอืม
แต่พอเสร็จปุ๊บเนี่ยโรงพยาบาลเอกชนถือบิลไปเบิกรัฐเนี่ยปรากฏเขาเบิกไม่ได้
อืม อืม
เบิกยากเย็นเหลือเกินพอนะรอบนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยบอกงั้นฉันไม่เอาแล้วนะครับ
อืม อืม
แต่โอเคแหละตอนนี้เขาไปเคลียร์กันแล้วเรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้สถานการณ์มันก็เริ่มกลับมาเหมือนจะเริ่มดีขึ้นนิดหน่อยนะครับแต่ว่าตามสิทธิ์ของพวกท่านแล้วเนี่ยนะครับตามที่สปสชประกาศเนี่ยนะครับก็คือ
อืม อืม อืมอืม
ท่านสามารถที่จะไปตรวจที่โรงพยาบาลรัฐหรือโรงพยาบาลเอกชนที่ไหนก็ได้และท่านจะต้องได้รับการรักษาฟรีถ้าท่านต้องแอดมิด
อืม อืม
ครับ
อืมโอเคถ้าเกิดมีปัญหายังไงเดี๋ยวพรรคก้าวไกลก็จะคอยเอ่อตามประสานให้อย่างของพี่ตรวจตรวจสี่คนก็คนละสี่พันครับก็หมื่นหกที่ที่เป็นเอกชนที่โดนไปก่อน
ได้แจ้งเข้ามาได้ครับ จริงๆฟรีนะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มสีแดง
ก็ได้ยินมาตั้งแต่สองพันห้าถึงห้าพันห้านะครับถ้าเกิดเอ่อเป็นข้อมูลให้เป็น information ให้สำหรับคนที่ที่คิดอยู่เท่าที่เท่าที่เคยได้ยินมาหรือว่าถ้าไปที่โรงพยาบาลรัฐอย่างที่รามาก็จะตรวจฟรีนะครับ เอ่ออันต่อมาเป็นข้อที่สี่ครับตอนนี้พี่น้องประชาชนคงเห็นข่าวเยอะว่า มีคนมีชื่อเสียงทั้งหลายดาราเนี่ยตรวจซ้ำแล้วเจอเยอะนะครับบางคนตรวจครั้งที่หนึ่งไม่เจอครั้งที่สองเจอบางคนตรวจครั้งที่สองเจอไม่เจอครั้งที่สามเจอ บางคนตรวจครั้งที่สามไม่เจอครั้งที่สี่เจอก็ยังเห็นข่าวอยู่คำถามก็คือว่าอย่างในกรณีของพี่อย่างเงี้ยตรวจครั้งแรกไม่เจอ เป็นวันที่สี่ของการของคอนแทค ไม่เจอแต่ตัวพี่เองเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ารุมๆนะมีไข้ต่ำๆแล้วก็เจ็บคอพอสมควรคำถามก็คือว่า เราควรที่ ซ้ำหรือไม่ตรวจเมื่อไหร่ถ้าพี่ไปตรวจซ้ำมันมีข้อดีข้อเสียของมันนะในมุมมองของพี่ข้อ
ครับ
ข้อดีก็คือพี่ก็จะรู้ไปเลยว่าติดหรือไม่ติดใช่ไหมฮะข้อที่เสียเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าจะกลายไปเป็นภาระของระบบสาธารณสุขพี่ยังรู้สึกเกรงใจนะครับรู้สึกอยากจะเป็นกำลังใจให้กับแพทย์คนที่อยู่ หน้าของที่อยู่ข้างหน้าของการต่อสู้ในการครั้งนี้ผมพี่ยังเห็นเขานั่งกองอยู่กับพื้นตอนเที่ยงคืนตอนตีหนึ่งพี่อยู่พี่รู้สึกว่าเขาเสียสละเป็นอย่างมากแบบไม่รู้จะขอบคุณเขายังไงถ้าเกิดพี่ต้องไปตรวจซ้ำครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยมันก็จะเป็นการเพิ่มเคสในการที่เขาจะตรวจเพราะฉะนั้นตรงตรงนี้เนี่ยสำหรับคนที่ไปตรวจแล้วไม่เจอกักตัวอยู่แต่ยังมีอาการไข้ยังมีรู้สึกว่าเจ็บคออยู่ตรงนี้เนี่ยหมอแนะนำว่าให้ไปตรวจซ้ำหรือไม่แล้วเมื่อไหร่ครับ
ครับ ก็ผมวันนี้มีประกาศใหม่ออกมาเลยนะครับ ก็อัปเดตกันเลยนะครับ เป็นประกาศอ้างอิงจากทางกรมการแพทย์นะครับ ชื่อว่าแนวทางเวชปฏิบัตินะครับ เป็นการปรับปรุงนะครับ ณ วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกสี่ นะครับ ในเรื่องของการรักษาดูแลโรคติดเชื้อนะครับ โคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า ถ้าตอบคำถามพี่ทีมเอาสั้นๆเลยนะครับอัปเดตวันนี้
อืม อืมเอาเอาเอาตรงประเด็นเลย
อัปเดตวันนี้นะครับ
อืม
ตรงประเด็นเลยก็คือว่า ถ้าเป็นวงแรกนะ วง วง วงสีแดงจำได้ไหมครับ
ครับครับ
วงสีแดงเนี่ย พอไปตรวจปั๊บแล้วเป็น negative ไม่เจออย่างพี่ทีมอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม
ให้กักตัวต่อนะครับ และให้ตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันที่เจ็ดหลังจากหลังจากการตรวจครั้งแรก
อ้าวก็พรุ่งนี้แล้วดิ
นับไปอีกเจ็ดวันนะครับ แล้วก็หรือนะครับ หรือวันที่สิบสาม
อืม อืม
นับแต่วันที่ไป expose คือเจอ
อืม
เจอมีความเสี่ยง
อืม
แล้วแต่ว่าวันไหนจะถึงก่อน เอาวันนั้นครับ
ไอ้ไอ้ปรากฏการณ์อันนี้มันเกิดขึ้นได้ไงหมอเพราะว่าโควิดรอบแรกกับรอบสองเราไม่ค่อยได้ยินเรื่องอะไรแบบนี้เราเพิ่งมาได้ยินอันนี้ในในรอบสามแล้วก็รู้สึกว่าเออคนใกล้ตัวเราเนี่ยมันมีคนเยอะมาสมควร
อืม
คนครั้งแรกไม่ติดแล้วก็ครั้งที่สองมาติดแล้วต้องแอดมิดเอ่ยอะไรเอ่ยซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อนะว่าการรักษามันเป็นยังไงบ้างแต่ตรงนี้เนี่ยคุณหมอคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันถึงได้มีมีปรากฏการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นทั้งที่รอบหนึ่งกับรอบสองเราไม่เคยได้ยินมาก่อน
ครับ จริงๆเรื่องแบบนี้มันมีตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วแหละนะครับ แต่ว่ารอบที่แล้วเนี่ยคนมันยังไปตรวจไม่ได้เยอะเท่านี้นะครับกราฟของครั้งนี้มันชันกว่าครั้งที่แล้วเยอะเลยนะครับ
อืมอืม
กราฟมันชันโหชันโดเดเลยนะครับ
อืม
ปัญหาของมันก็คือว่ามันไม่มีการตรวจอันไหนนะครับ ที่มันรวดเร็วแบบตั้งแต่วันแรก อย่างสมมุติว่า
อืม
เอ่อผมเนี่ยไปสัมผัสผู้ติดเชื้อวันนี้นะครับ
อืม
แล้วผมไปตรวจวันนี้เลยเนี่ย มันก็ไม่ขึ้นถูกต้องไหมครับ ตรวจพรุ่งนี้ก็ไม่ขึ้นตรวจมะรืนนี้เนี่ยก็ยังไม่ขึ้น
อืม
มันจะเริ่มขึ้นเนี่ยประมาณวันที่สามถึงห้าหลังจากสัมผัสเชื้อเป็นต้นไปนะครับ คือมันจะเริ่มเชื้อมันจะเริ่มสร้างตัวเองในเลือดในในตัวเรานะครับ
อืม
พอที่เราจะสามารถไปจิ้มแล้วก็เอามาตรวจได้นะครับ
อืม
ประมาณวันที่สามถึงห้าขึ้นไป แต่ว่าก็มันก็ไม่ได้ทุกคนนึกออกไหมฮะ มันไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยตัดที่วันที่สามเป๊ะ หรือตัดที่วันที่ห้าเป๊ะ บางคนมันก็ขึ้นที่เจ็ดวัน
มันมี range ของมันมันมี range
ใช่ บางคนก็ขึ้นที่สิบวัน เพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ครับที่สมมุติว่าคุณตรวจครั้งแรกแล้วมันไม่ขึ้น
อืม
เขาถึงให้นับไปอีกเจ็ดวัน
อืม
อย่างเช่นเมื่อกี้ของพี่ทิมเนี่ยไปตรวจวันที่สี่ใช่ไหมครับ
อืม
วันที่สี่หลังจากสัมผัสเชื้อ
อืม
ก็ให้บวกไปอีกเจ็ดวันก็จะเป็นวันที่สิบเอ็ด
อืม
หลังจากสัมผัสเชื้อ
อืม
ซึ่งรอบนี้ถ้ามันมีเนี่ยมันก็น่าจะขึ้นแล้วนะครับ
โอเค คำถามที่ห้าครับคำถามที่ห้าก็คือในกรณีที่อย่างของคนที่ไปตรวจมาแล้วไม่เจอกักตัวอยู่สิบสี่วันนี้พบอย่างพี่เก่งก็รู้อยู่ว่าพี่พิมพ์ก็กักตัวพร้อมอยู่กับพี่
ครับอืม
ตัวพี่เองก็ยังมีไข้ต่ำๆแล้วก็ยังเจ็บคอก็พยายามจะดูแลตัวเองถึงแม้ว่าจะอยู่ในบ้านเดียวกันก็พยายามจะดูแลเป็นพิเศษใส่
อืมถูกต้องครับ
แมสเวลาคุยกับลูกมีการล้างมือแยกช้อนกันพยายามนอนคนละ
ถูกต้อง
คนละที่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีอะไรอีกไหมที่แนะนำให้คนที่ใช้ชีวิตอยู่กับคนที่กักตัวอยู่ซึ่งพี่เชื่อว่าเขาก็กังวลใจพอสมควรเพราะว่ามันคงไม่มีอะไรทรมานไปกว่าการที่ลูกมาติดจากเราหรือพ่อมาติดจากเราแม่มาติดจากเราแนะนำในการปฏิบัติตัวยังไงบ้างครับข้อที่ห้าครับ
ครับ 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 อันนี้ผมคิดว่ามันเป็นองค์ความรู้ตั้งแต่รอบแรกเลยที่มันเริ่มเกิดขึ้นจำได้ไหมครับที่เรายังบอกเฮ้ยเราอยู่บ้านเราต้องใส่แมสเหรอเฮ้ยเราอยู่บ้านเนี่ยเราต้องยังนั่งแยกห้องหรือว่าทำ social distancing ในบ้านเหรอ
อืม อืม
ต้องทำถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนวงแรกโดยและวงที่สองด้วยซ้ำนะครับวงที่สองเนี่ยมันยังไม่ได้ถึงกับขนาดต้อง
อืม
quarantine หรือว่ากักตัวนะครับแต่ว่าไอ้วงสีเหลืองอะนะครับแต่ว่ามันก็จะต้องพยายาม
อืม
save ตัวเอง strict ในการเข้มแข็งแล้วก็แข็งแรงในการทำ
อืม
social distancing แล้วก็
อืม
ใส่หน้ากากแล้วหมั่นล้างมือนะครับในแนวเวชปฏิบัติก็ใช้คำเลยว่าต้องหมั่นล้างมือนะครับเพราะนั้นยังไงก็ต้องควรต้องทำนะครับสิ่งสำคัญอันนึงครับพี่ทิมที่ผมเจอก็คือว่ากลุ่มผู้ป่วยที่เป็นบวกอย่างเมื่อวานเนี่ยมีเขตพื้นที่บางขุนเทียนของสสกายเขาประสานมานะครับคือเขาไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้ว
อืม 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 อ๋อ ของกายอ่ะ
ครับของเขตสสกายนัทชา
เออเออ อ๋อ
คือมีประชาชนในพื้นที่เนี่ยเขาร้องเรียนมาที่สสกายแล้วสสกายก็ส่งเรื่องมาทางผมเข้ามาที่พรรคอีกทีนึงก็คือว่าประชาชนในพื้นที่เนี่ยไปตรวจที่โรงพยาบาลเมื่อสามวันก่อนครับพี่ทิม
อืม อืม อืม
สามวันก่อนเป็นบวกครับ
อืม
ไปตรวจกันสี่คนครับที่บ้านมีเจ็ดคน ตอนแรกนะครับเอ่อเอาไปตรวจกันห้าคนขึ้นห้าคนที่บ้านมีเจ็ดคนนะครับมีคุณย่ากับเอ่อคุณลูกสาวอีกคนอีกสองคนที่ยังไม่ยังไม่ติดอยู่ที่บ้านไม่ได้ไปไหนแต่แก๊งห้าคนเนี่ยที่เป็นเอ่อเอ่อสามีภรรยาเป็นพี่น้องอะไรนะครับที่เป็นคนทำงานติดห้าคนเลย
อืม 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 โอ้โห
โรงพยาบาลครับไม่มีที่ให้แอดมิด
อืม
แล้วก็โรงพยาบาลสนามก็คือเต็มพยายามประสานเขาพยายามประสานก่อนอันนี้ก็คือเต็ม
อืม
ก็เลยให้กลับมากักตัวที่บ้าน
อืมอืม
พอกลับมากักตัวที่บ้านเนี่ยเท่าที่ดูสภาพของพี่น้องประชาชนคือ พี่ทิมเนี่ยยังโชคดีใครหลายๆคนยังโชคดีที่มีห้องให้แยก
อืม
นึกออกไหมครับแต่นี่บ้านเขาห้าคนเขาอยู่กันในห้องแบบมีสองห้องอ่ะนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ครับพอเขากลับบ้านไปปุ๊บนะครับแป๊บเดียวครับคุณย่าครับมีอาการเลย
อืม ครับ ครับ
แล้วก็รีบประสานมาคุณหัวหน้าครอบครัวเนี่ยก็เริ่มมีความเหนื่อยหอบและเริ่มไอเยอะแล้วก็เหนื่อยหอบนะครับ
ครับ ครับ
พวกนี้คือมีอาการจำเป็นที่ต้องแอดมิดในโรงพยาบาลปัญหาของทางภาครัฐตอนนี้คือว่ายังไม่สามารถจัดสรรทรัพยากรเหล่านี้ได้อย่างเพียงพอโรงพยาบาลสนามก็คือ
ครับ
เหมือนเพิ่งมาทำซึ่งก็ก็แปลกใจเหมือนกันนะครับว่าทำไม ไม่ได้เตรียมเอาไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้
ครับ โอเคครับพี่น้องประชาชนครับท่านที่ฟังอยู่ทางบ้านวันนี้เป็น ไลฟ์ที่เน้นเรื่องเกี่ยวกับการให้ข้อมูลประชาชนสำหรับคำถามที่ถ้าพวกเราที่เป็นผู้แทนของท่าน นั่งเข้าไปอยู่ในใจของพี่น้องประชาชนน่าจะมีคำถามอะไรบ้างเราก็พยายามที่จะรวบรวมมา แล้วก็ถามไปแล้วทั้งหมดห้าคำถามซึ่งห้าคำถามเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันไม่ได้ยังไม่ได้พูดถึงการรักษาเลยผมเลยตั้งใจที่จะทำแบ่งโครงสร้างในการสื่อสารครั้งนี้โดยที่ห้าข้อแรกเราพูดเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนจนไปถึงเรื่องเกี่ยวกับการตรวจนะครับเอ่อเป็นห้าข้อแรกเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการ ป้องกันอย่างเดียว